สวัสดีครับ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา Apple ได้เริ่มทดสอบคุณสมบัติ การตอบสนองด้านความปลอดภัยและไฟล์ระบบ ซึ่งจะอัปเดตความปลอดภัยต่างๆให้กับ iPhone และ iPad โดยไม่จำเป็นต้องอัปเดต iOS ใครอยากใช้ iOS เวอร์ชันไหนก็ใช้ต่อไป เลือกอัปเดตเฉพาะความปลอดภัยได้ ด้วยการปล่อย iOS สิบหกจุดสอง วงเล็บ A ออกมา เพื่อจุดประสงค์ด้านการทดสอบเป็นหลัก แต่สัปดาห์นี้ที่คาดกันว่า Apple จะปล่อย iOS สิบหกจุดสอง Beta สี่ ก็มีเซอร์ไพรส์ครับ เพราะปล่อย iOS Security Response สิบหกจุดสอง วงเล็บ B หรือ iOS การตอบสนองด้านความปลอดภัยที่ฉับไว สิบหกจุดสอง วงเล็บ B มาให้อัปเดตกันต่อเฉยเลยครับ วิธีเปิดใช้คุณสมบัตินี้รวมถึงการตรวจสอบและการอัปเดตก็ง่ายมากครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ แตะรายการอัปเดตอัตโนมัติ เพื่อนๆจะพบสวิตช์การตอบสนองด้านความปลอดภัยและไฟล์ระบบ โดยมีคำอธิบายว่าติดตั้งการตอบสนองด้านความปลอดภัยที่ฉับไวและไฟล์ระบบสำหรับ iPhone และอุปกรณ์เสริมที่รองรับโดยอัตโนมัติ คุณอาจต้องเริ่มการทำงานของ iPhone ของคุณใหม่ เพื่อให้การติดตั้งสำเร็จ ไฟล์ระบบบางไฟล์จะถูกติดตั้งโดยอัตโนมัติเสมอ แม้ว่าการตอบสนองด้านความปลอดภัยและไฟล์ระบบปิดใช้อยู่ นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากครับ เช่น ในกรณีที่มีการอัปเดตสำคัญและเร่งด่วน ที่ไม่จำเป็นต้องรอการอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ Apple สามารถส่งมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันได้ทันทีเลยครับ ที่สำคัญยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้ใช้ เพราะหลายๆคนอาจไม่ต้องการอัปเดต iOS ใหม่ ด้วยเหตุผลในการใช้งานที่ต่างกันไป หรือยังไม่ว่าง ไม่สะดวกในการอัปเดต iOS ทั้งระบบ เช่น อยู่ในระหว่างเดินทางหรือเน็ตช้า แต่ต้องการอัปเดตเฉพาะความปลอดภัย แต่ที่ผ่านมาถ้าเราไม่อัปเดต iOS ก็จะไม่สามารถรับการอัปเดตเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบ ไม่ได้รับการอุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยใหม่ๆ ที่มีผู้ไม่หวังดีพยายามหาช่องทางใหม่ๆ ในการเจาะระบบหรือขโมยข้อมูลของเรา แต่จากนี้ไปสามารถทำได้แล้วครับ เพราะเราสามารถเลือกอัปเดตเฉพาะความปลอดภัยได้ ด้วยขนาดไฟล์ที่เล็กกว่า อัปเดตได้เร็วกว่าอีกด้วยครับ โดยสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS สิบหกจุดสอง Beta เอาไว้ในตอนนี้ วิธีการติดตั้งก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต่างจากการอัปเดต iOS ปกติครับ โดยในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ก็จะพบรายการอัปเดต iOS Security Response สิบหกจุดสอง วงเล็บ B แสดงขึ้นมา โดยมีขนาดไฟล์เล็กมาก เพียง สามจุดสอง เมกะไบต์เท่านั้นครับ เทียบกับ iOS สิบหกจุดสอง วงเล็บ A ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าที่ เก้าสิบหก เมกะไบต์ วิธีนี้ทำให้เราอัปเดตเฉพาะการเสริม เพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบ รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆในเครื่องได้ด้วย โดยไม่จำเป็นต้องอัปเดต iOS ทั้งหมดอีกต่อไปก็ได้ครับ ในหน้าจอรายการอัปเดตนี้ให้แตะดาวน์โหลดและติดตั้ง ซึ่งการอัปเดตในครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยครับ เพราะเพื่อนของผมพบว่าแม้ว่าแบตเตอรี่ของเครื่องจะต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถอัปเดต Security Response นี้ได้ ซึ่งตามปกติในการอัปเดต iOS นั้น ในเครื่องต้องมีแบตเตอรี่มากกว่า ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อัปเดตได้เฉยเลยครับ เมื่อแตะคำสั่งดาวน์โหลดและติดตั้งแล้ว ให้ป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องเพื่อป้องกันคนอื่นๆ มาติดตั้งโดยที่เราไม่อนุญาต จากนั้น iPhone จะทำการดาวน์โหลดไฟล์และเตรียมไฟล์ให้กับเรา เมื่อขั้นตอนการเตรียมไฟล์สำเร็จเรียบร้อย ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งติดตั้งตอนนี้ แล้วป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่อง เมื่อป้อนเสร็จแล้วเครื่องจะทำการรีสตาร์ทตัวเองโดยอัตโนมัติ ให้เพื่อนๆรอจนกว่าเครื่องรีบูตเสร็จ เข้าสู่หน้าจอล็อก เพื่อให้เราปลดล็อกเข้าสู่หน้าจอโฮม เท่านี้ก็เรียบร้อย ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ภายหลังการอัปเดต ในหน้าจอโฮม แตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะเกี่ยวกับตรงเวอร์ชัน iOS เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้แสดงเป็น iOS สิบหกจุดสอง วงเล็บ B แทนแล้วครับ จากที่ก่อนหน้านี้จะเป็น iOS สิบหกจุดสอง หรือ iOS สิบหกจุดสอง วงเล็บ A และเมื่อแตะเข้าไปดูข้อมูล ก็จะเห็นข้อมูลเวอร์ชันใหม่ถูกเพิ่มเข้ามา จากเดิมที่มีเพียง iOS เวอร์ชันปัจจุบันที่เราติดตั้งอยู่ แต่ตอนนี้มีการตอบสนองด้านความปลอดภัยที่ฉับไวเพิ่มเข้ามา เพราะหมายเลขเวอร์ชัน สิบหกจุดสอง วงเล็บ B และหมายเลขบิลใหม่เป็น สอง ศูนย์ ซี เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เอฟ ด้วยครับ อย่างไรก็ตามนี่ยังเป็นเพียงการทดสอบการใช้งานนะครับ ไม่ได้มีการติดตั้งอะไรสำคัญ และคาดว่าน่าจะเปิดให้ใช้งานจริงในอนาคต หลังจากที่ปล่อย iOS สิบหกจุดสอง ตัวเต็ม ซึ่งนอกเหนือจากการอัปเดตด้านความปลอดภัย เราคงจะได้เห็นการอัปเดตต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงการแก้ไขบั๊กที่พบด้วยครับ เราต้องมาติดตามกันต่อไป พรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ ว่าจะมี iOS สิบหกจุดสอง Beta สี่ มาด้วยหรือไม่ หรือจะปล่อยมาในสัปดาห์หน้า มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามการรีวิวและการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ